สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ จะมาทำนายในคลิปพิเศษหัวข้อกรรมเรื่องหนี้สินในอดีตชาตินะคะ มันสัมพันธ์ยังไงกับในชาติปัจจุบันที่คุณกำลังเจออยู่เรื่องหนี้สิน แล้วขอขมายังไงเพื่อให้ปลดหนี้สินได้นะคะ โอเคนะ แล้วทำยังไงไหว้กับใคร ต้องขอท่านพระองค์ใดนะคะ และหลังจากไหว้เสร็จเนี่ยท่านจะบอกกล่าวอะไรกับถึงเราหรือเปล่า ท่านต้องการสื่ออะไรกับเราหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของ ที่คุณไหว้เรียบร้อยนะคะ เป็นประมาณนั้นนะคะ วันนี้จะมาเจอกันแบบนี้นะอ่ะก่อนอื่นนีน่าต้องขอขอบพระคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนีน่ากด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะพลาดคลิปใหม่ๆของนีน่า ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com ได้เลยนะคะ และถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับนีน่าเป็นพิเศษก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะโอเค บางคนถามว่าอาจารย์นีน่าเนี่ย ดูเรื่องอะไรได้บ้างนีน่า ก็ดูเรื่องของทะเบียนรถบ้านเลขที่เจ้าที่หรืออะไรประมาณนี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ เบอร์โทรศัพท์ของพวกคุณที่ใช้อยู่เนี่ยถูกโฉลกหรือเปล่า หรือจะเป็นการเกี่ยวกับปรับฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานในบ้าน หรือกับการปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านให้พวกคุณทำยังไงถึงจะแบบรับทรัพย์อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ หรือจะเป็นการดูเกี่ยวกับลายเซ็นลายเซ็นของคุณมันถูกโฉลกไหมเซ็นยังไงมันถึงจะรับทรัพย์นะคะโอเคนะ แต่นีน่าไม่เป็นคนออกแบบให้นะตัวของคุณนั่นแหละเป็นคนออกแบบของคุณเองนีน่าแค่จะดูให้ว่าอันนี้ถูกโฉลกไหมเรื่องของเงินเรื่องของงานสุขภาพความรักแบบภาพโดยรวมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะให้ดูไพ่ก่อนนะไพ่ใบแรกของคุณนะคะใบที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะใน10ใบนี้นะของราศีมีนราศีมีนเป็นแบบไหนยังไงขอดูเรื่องของหนี้สินก่อนนะ ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่เล็กเลย ตั้งแต่เล็กจนโตเลยเนี่ยรู้สึกว่า เหนื่อยตั้งแต่เล็กเลยนะเนี่ยจนโต เหนื่อยตั้งแต่เล็กจนโตคือไม่ค่อยได้หยุดพักเลยมีเกณฑ์คือมีนเนี่ย เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนตั้งแต่เล็ก ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่ ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็แบบอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดคนละจังหวัดคนละอำเภอกับคนที่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณเนี้ยดวงของคุณจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนจะไปได้ดีอยู่ที่อื่นเหมือนจะได้ดีอยู่ไปอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยเหมือนจะไปได้ดีอยู่ต่างถิ่นต่างฐานอะไรประมาณนี้เรื่องของหนี้สินนะคือ อดีตของคุณเรื่องของหนี้สินคือเนี่ยที่น่าเห็น ตัวเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะหนี้สินคุณมันมาจากเรื่องอะไรบ้าง อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ หนี้สินของคุณมันมาจากอะไรบ้าง หนี้สินของคุณคือเรื่องรถเรื่องงาน รถกับงาน ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะมีรถมีงาน มีรถแล้วก็มีงานด้วยหนักสุดส่วนเรื่องของหนี้สินเรื่องบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องของ รถกับงานค่อนข้างหนัก เป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยนอนไม่หลับเป็นตัวที่ทำให้คุณเครียดพอสมควร คือ แล้วก็มีเขาเรียกว่าไง เป็นบางวันเป็นบางคืนที่แบบว่าลุกขึ้นมา ตื่นขึ้นมาต้องแบบมานั่งผวา แบบสะดุ้งตื่นอะความหมายคือสะดุ้งตื่นแบบมานั่งคิดมานั่งกุ้มใจอะไรประมาณเนี้ยที่น่าเห็นนะ มีนเองก็เป็นคนมีเซนส์แรงพอสมควร มีนเป็นคนมีเซนส์แรงพอสมควรแล้วก็สิ่งที่มีนจะต้องกราบขอขมาหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอเอาปลดหนี้สินให้กับตัวมีนได้เป็นอย่างดีองค์แรกเลยที่มีนต้องขอก็คือองค์พ่อร5องค์ที่2คือพระพิฆเนศองค์ที่3ก็คือพระแม่กาลี เกี่ยวข้องอะไรกันยังไงเนี่ยนีน่ายังไม่รู้นะเพราะว่า ต้องถามไปทีละเรื่องทีละเรื่องต้องค่อยๆเปิดประตูออกไปทีละบานทีละบานทีละบานนะคะที่เห็นอยู่เป็นประมาณนี้ องค์พ่อร5พระพิฆเนศแล้วก็พระแม่กาลีนะคะ มีนเป็นคนมีเซนส์แรงพอสมควรคุณคิดอะไรปุ๊บคุณจะรู้ทันทีว่าแบบ เฮ้ย มันจริงอย่างที่เราคิดนะมันจะเป็นแบบนี้นะแล้วมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นประมาณนั้น ในช่วงนี้การเงินของคุณที่น่าบอกเรื่องหนี้สินของคุณ หนี้สินของคุณน่ะถามว่าเยอะไหมเยอะ เยอะมาก จนทุกวันเนี่ยคุณต้องแบบเขาเรียกว่าคุณต้องเก่งต้องแกร่งต้องห้าวหาญต้องแบบ ทุกอย่างเลยทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง กระเตื้องตัวเองกระตุ้นตัวเองให้มีเงินใช้ทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ขาดมืออะไรประมาณเนี้ย ถามว่าจะโดนยึดรถยึดอะไรอย่างเงี้ยไหมไม่มีหรอก คุณหาเงินเก่งอยู่แล้วในแต่ละวันนะคุณหาเงินเก่งคุณไม่มีทางที่จะโดน ของพวกเนี้ยมายึดบ้านยึดรถยึดที่ดินของคุณพวกเนี้ยไม่มีหรอกไม่มีที่น่าเห็นไม่มีนะคะ ไม่มี ถามว่าจะล้มละลายไหมไม่ล้มละลายเพราะคุณเก่งคุณยังสามารถยืนหยัดอย่างเงี้ยได้ด้วยตัวเองอยู่นะคะอ่ะ มีอยู่3พระองค์นะคะที่ต้องไหว้ อ่ะอย่างนี้น่าขอดู กรรมเก่าในอดีตชาติของคุณก่อนนะว่าไปทำอะไรไว้เรื่องของหนี้สินโดยตรงถึงต้องมาชาตินี้ต้องมาชดใช้หนี้สินให้กับตัวเองแล้วก็เป็นกรรมอะไรในอดีตชาติ มันสัมพันธ์ยังไงกับในอดีตชาติของคุณด้วยนะคะนีน่าได้ขออนุญาตครูบาอาจารย์นีน่าเรียบร้อยแล้วว่า จะขอทำคลิปพิเศษนี้ให้กับชาวราศีมีนนะคะโอเค อ่ะขอดูกรรมเก่าในอดีตชาติอุ๊ยสับไพ่แบบนี้ไม่เคย <laughs> ราศีมีนราศีมีน มีนเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งมากๆขอดูกรรมเก่าในอดีตชาติของมีนนะคะเรื่องของการปลดหนี้สินกรรมเก่าในเรื่องหนี้สินในอดีตชาตินะไปทำอะไรกับใครไว้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ อดีตชาติที่น่าเห็นนะมีนนะในชาติที่แล้วเนี่ยเป็นผู้ชาย เป็นคนมีฐานะมีบารมีซึ่งมีบารมีพอสมควรบารมีที่นี้ก็คือเคยรับราชการ หรืออาจจะ ไม่ได้รับราชการแต่มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นผู้ชายในชาติที่แล้วนะเป็นพ่อค้าหรืออาจจะเป็นรับราชการก็ได้ในสองอย่างเพราะว่าบางคนเนี่ย ทำงานราชการอยู่สักพักหนึ่งลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองมาประกอบกิจการเป็นของตัวเองในชาติที่แล้วอ่ะเหมือนจะเป็นประมาณนั้นของมีนนะคะที่ดู มีนเนี่ย เป็นบุคลิกดูนิ่งๆไม่ค่อยที่จะเรียกว่าแบบยังไงคือแบบ ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครในลักษณะประมาณนี้ในลักษณะประมาณนี้แล้วก็ไปทำอะไรกับใครไว้ไหมถามแป๊บหนึ่งนะถามว่าทำอะไรกับใครไว้ไหมไม่มีนะดูมีจะเป็นมิตรกับคนอื่นด้วยเป็นมิตรกับคนทั่วๆไปเจอใครก็ ทักทายเป็นมิตรเซฮายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ ลันลากับทุกคนไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใครแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของ เหมือนจะติดเรื่องของคำว่า เหมือนคำพูดเหมือนติดคำพูดอย่างเดียว ที่น่าเห็นนะเหมือนติดคำพูดอย่างเดียวเรื่องของการเงินถามว่าไปโกงเงินใครไหมไม่มีไปชักยักยอกใครไหมไม่มีไปฉ้อโกงใครก็ไม่มีไปฆ่าใครก็ไม่มีไม่ได้ทำเรื่องของหนี้สินมันติดเพียงแค่วาจาคำพูดคุณเคยให้คำมั่นสัญญาคนคนหนึ่งไว้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไว้ว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไม่ได้รักษาคำมั่นสัญญาไม่ได้รักษาคำพูดของตัวเอง ในเรื่องของตัวเงิน เหมือนจะให้คำมั่นสัญญากับคนหนึ่งว่า จะไปช่วยเหลือเรื่องการเงินคนนี้นะ ให้เขา ลืมตาอ้าปากได้ แต่พอตัวคุณเริ่มมี บารมีเริ่มมี เงินเริ่มมี หน้าตาในสังคมคุณกลับลืมคำสัญญาที่ตัวเองให้กับคนคนนั้นไว้คือผู้หญิงคนนั้นไว้แล้วคุณก็ไม่ได้ช่วยเหลือพวกเขาเลยคุณก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลยคุณผิดคำสัญญาผิดคำมั่นสัญญาแค่นั้นเองที่น่าเห็นนะพอมาในชาตินี้นะคะ พอมาในชาตินี้คุณก็เลยต้องมา ชดใช้ สิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้คือคุณต้องมาชดใช้อะไรในชาตินี้ในปัจจุบันนี้นะ พอมาในชาตินี้คุณต้องมาชดใช้อะไร พอมาในชาตินี้คุณต้องมาชดใช้ให้พ่อคุณ มันเกี่ยวกันน่ะ นีน่าไม่รู้นีน่าเห็นคือเห็นพ่อของคุณมันขึ้นมาเลยอะ พอมาชาตินี้คุณต้องมาชดใช้วิบากกรรมให้พ่อคุณซึ่งพ่อคุณเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมายสักอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าพ่อของมีนเนี่ยไปพัวพันอะไรกับเรื่องกฎหมายคดีความไปพัวพันอะไรกับเรื่องของ เหมือนกับ มีการทะเลาะวิวาทหรือมีการแบบเขาเรียกว่าแบบทำอะไรแบบเหมือนเขาเรียกว่า เป็นสีเทาด้านมืด อะไรประมาณนั้นเหมือน มีนต้องไปชดใช้ตามชดใช้หนี้ให้กับพ่อพ่อเคยไปกู้หนี้ยืมสินกับคนนู้นคนนี้ทีเป็นแบบหนี้บานเบออะไรประมาณเนี้ย เห็นเป็นแบบนั้น พ่อของมีน กรรม ที่มีนต้องมาชดใช้ในชาตินี้ มีนต้องมาตามชดใช้เรื่อง ที่พ่อตัวเองก่อไว้ในชาตินี้ ให้เขาแบบไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นคือเป็นแล้วเป็นอีกก่อหนี้แล้วก่อหนี้อีกสร้างหนี้แล้วสร้างหนี้อีกมีนก็ต้องไปตามชดใช้ให้ทุกครั้ง ที่น่าเห็นเป็นแบบนั้นนะ และถามว่าตัวภาระหนี้สินของมีนเองก็มีอยู่แล้วก็คือเรื่องของรถเรื่องของงาน รถนี่หนักมาก แล้วก็งานอีกเหมือนกับว่าไปกู้เงินมาเพื่อทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวแบบใหญ่พอสมควร ไปกู้เงินมาแล้วมันแบบเหมือนกับว่างานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยธุรกิจตัวเองทำอยู่มันหมุนไม่ทันหรืออะไรประมาณนี้แล้วต้องไปกู้ธนาคารมาเยอะหลายล้าน มาลงทุนแล้วเธอต้องผ่อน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 แล้วมันเป็นกลายเป็นว่ามันหนักบางทีช็อตบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังต้องมาตามหนี้พ่อให้พ่อตัวเองอีกเนี่ยคือมันเป็นวิบากกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่คุณไปให้คำมั่นสัญญากับคนคนหนึ่งไว้แล้วคุณไม่ใช้เขาพอมาชาตินี้คุณก็ต้องมาตามชดใช้หนี้ให้กับพ่อคุณเนี่ยซึ่งมันพัวพันกันอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือชาติที่แล้วกับชาติปัจจุบันที่มันพัวพันกันอยู่นะคะอ่ะวิธีการขอขมา กรรมเรื่องการปลดเพื่อขอปลดหนี้สินของคุณต้องขอขมาแบบไหนยังไงขอกับพระองค์ใดคือต้องขอขมากับองค์พ่อรอ5องค์พระพิฆเนศแล้วก็องค์พระแม่กาลีนะคะขอขมาท่านด้วยการขอดังนี้นะคะ ขอแบบไหนยังไงอ่ะแป๊บหนึ่งนะเอาปากกามาโน้ตนะ ทุกวันที่4ของเดือนนะคะทุกวันที่4ของเดือนช่วงเวลา6ทุ่ม ตรง6ทุ่มตรงเลยนะที่น่าเห็นนะ ทุกพระองค์ที่คุณต้องไหว้ขอขมา ขณะที่คุณเตรียมของมีน้ำเปล่าอยู่4ขวด ธูปอีก3ดอก ดอกกุหลาบสีขาว1ดอก บางคนบอกว่าไม่มีกุหลาบสีขาวเอาอะไรแทนได้ไหมดอกไม้อะไรก็ได้แทนเป็นสีขาวแต่ขอให้เน้นเป็นสีขาวแทนนะคะเน้นสีขาวนะ ที่ตอนนี้เป็นอยู่คือเรื่องของหนี้เรื่องรถเยอะมากแล้วก็มีรถหลายคันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทำให้แบบเป็นหนี้เรื่องรถเยอะพอสมควรแล้วก็เรื่องงานแต่หลักๆคือเหมือนจะเป็นเรื่องของรถพอสมควร อ่ะ แล้วก็นีน่าขอรองเท้าอีกคู่หนึ่ง รองเท้าอีกคู่หนึ่งจะเอาแบบไหนก็ได้เป็นรองเท้าบูทหรือรองเท้าอะไรก็ได้ที่แบบดูแบบเป็นหุ้มส้นหน่อยแบบดูเรียบร้อยหน่อยคู่หนึ่งนะคะ ทำไมต้องเอารองเท้า นีน่าไม่รู้เหมือนกันแต่ครูบาท่านบอกว่าให้เป็นรองเท้า ให้เป็นรองเท้าคู่หนึ่ง ถามว่าเป็นรองเท้าแบบของเล่นหรือรองเท้าของจริงเอาของจริงห้ามเอาของเล่นถ้าคุณเอาของเล่นมาไหว้แบบ อย่างเงี้ยถ้าเอารองเท้าแต่ว่าเอาเป็นแบบ ของเล่นไม่ได้นะต้องบอกไว้ก่อนคุณต้องเอารองเท้าของจริงมานะคะ เตรียมของให้ท่านวางไว้บนโต๊ะวางไว้บนโต๊ะหลังจากนั้นคุณเตรียมของเสร็จคุณก็จุดธูป3ดอกเนี่ย แล้วก็เปิดบทสวดสรรเสริญ ขององค์พระพิฆเนศก่อนแล้วก็มาเป็นพระแม่กาลีแล้วก็เป็นขององค์พ่อร5ตามลำดับ เปิดบทสวดสรรเสริญของท่านช่วงประมาณ6ทุ่มเปิดปุ๊บคุณก็อธิษฐานทันทีบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองให้หลายท่านทราบแล้วคุณก็บอกว่าลูกขอขมาเรื่องของหนี้สินในชาติที่แล้วเนี่ยที่แบบไปให้คำมั่นสัญญาใครไว้แล้วไม่ไป ตามคำมั่นสัญญาไม่ไปดูแลคนคนนั้นดังที่ให้ไว้แล้วพอมาในชาตินี้ยังเป็นหนี้เรื่องของพ่อต้องตามชดใช้หนี้กรรมให้พ่อต้องมาชดใช้กรรมให้พ่อต้องมาชดใช้เรื่องเงินให้พ่อแล้วทั้งมามีกรรมของตัวเองคือชดใช้หนี้สินของตัวเองอีกบอกท่านลูกขอชดใช้หนี้ภายในปีไหนเดือนไหน ถ้าจะบอกว่าปี64ก็ขอให้ภายในปี64ให้หมดภายไหนยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็บอกวันเดือนปีของท่านให้แบบ ให้มันแบบเป๊ะว่าจะเอาเดือนนี้นะ การจะไปไกล่เกลี่ยหรืออะไรประมาณเนี่ยเอาวันนี้นะเดือนนี้นะปีนี้นะบอกท่านให้ละเอียดเลยนะคะ โอเคนะ หลังจากที่ว่าเสร็จ ธูป ปักลงกระถางดินหรือกระถางธูป นะคะส่วนน้ำกับดอกไม้ก็ให้วางไว้บนเนี่ยบนโต๊ะแบบนี้แหละนะคะไหว้อยู่ในบ้านตอน6 ทุ่มไหว้ในบ้าน6 ทุ่มส่วนรองเท้าเนี่ยคุณก็ หาที่วางเหมือนกับว่าคือถ้าบนโต๊ะมันสูงหรืออะไรยังไงอาจจะวางบนโต๊ะนี้ก็ได้เพราะว่าเราถวายท่านอยู่แล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ไปลบหลู่เราแค่ถวายท่านคุณก็วางไว้ในบ้านแล้วคุณก็พอคุณปักธูปเสร็จแล้วก็เพลงยังบรรเลงอยู่คุณก็ปล่อยให้เพลงบรรเลงให้จบครบทั้ง3พระองค์คุณก็ เคลื่อนย้ายโต๊ะเนี่ยให้ไปวางในมุมที่สงบหรือเผื่อคุณมีหิ้งท่านอยู่แล้วนะคุณก็แค่นำน้ำเปล่ากับดอกไม้เนี่ย1ดอกเนี่ยไปวางไว้บนหิ้งท่านส่วนรองเท้าคุณก็หาที่วางไว้ให้ท่าน แต่ว่าอาจจะแบบมีพานอันนึงอันใหญ่ๆแล้วก็เอารองเท้าให้ท่านก็ได้แล้วก็วางไว้ใกล้ๆกับหิ้งของท่านหิ้งเทพของท่านนะคะ แล้วก็พอไหว้เสร็จ คุณก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละเดือนหนึ่ง คุณไม่ต้องเก็บลงมา คุณไม่ต้องเก็บลงมานอกจากว่าดอกไม้มันเหี่ยวคุณค่อยเอาลงมาเนาะ เห็นทำประมาณนี้พอเดือนหน้าคุณก็มาไหว้อีกเหมือนเดิมวันที่4ตอน6 ทุ่มแต่ไม่ต้องเอารองเท้ามาถวายแล้วนะคุณเอามาถวายแค่น้ำ4 ขวด ดอกกุหลาบอีก1 ดอกแล้วก็มีธูปแค่นั้นเองคุณก็ทำแบบนี้นะคะ หลังจากที่ไหว้เสร็จนี่น่าขอดูก่อนนะคะติดตามผลก่อนนะว่าหลังจากที่ไหว้เสร็จประมาณเดือน2 เดือนไปเนี่ย ผล จากการที่ไหว้จะดีขึ้นไหมนะคะ คำมั่นสัญญาที่คุณให้ไว้กับคนรักของคุณว่าคุณจะดูแลเขา ว่าคุณจะดูแลเขาที่น่าเห็นนะ ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเขาจะปลดหนี้ให้คุณได้เร็วที่สุด สมมุติว่าคุณมีหนี้อยู่ประมาณ หลักแสน คุณจะหมดหนี้ภายประมาณ3 เดือนแต่ถ้าคุณมีหนี้อยู่หลักล้านคุณจะหมดหนี้อยู่ประมาณอยู่ที่ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณธันวาปีนี้ ถ้าหลักล้านจะหมดภายในเดือนธันวาปีนี้นะคะคือมันเหมือนกับว่าเรียกว่าไงมันไม่ได้อาจจะแบบอาจจะไม่หมดทีเดียวแต่ว่าหนักจากหนักเป็นเบาได้นะคะที่เห็นเป็นแบบนี้นะคะ จะดีขึ้น จะดีขึ้นจะดีขึ้นชีวิตการเงินของคุณชีวิตการเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่องหนี้สินของคุณจะดีขึ้นหลังจากที่ว่าเสร็จนะเจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยอโหสิกรรมให้คุณไหมที่คุณเคยไปให้คำมั่นสัญญาเขาเขาอโหสิกรรมให้คุณหรือเปล่าขอดูก่อนนะคะ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรมให้ไหมเรื่องการเงินเรื่องของหนี้สินถามว่าอโหสิกรรมให้ไหมอโหสิกรรมให้คุณ เขาอโหสิกรรมให้คุณ ดูก่อนนะ ทุกคน คุณไปให้คำมั่นสัญญาอะไรใครไว้ก็ตามเขาต่างก็อโหสิกรรมให้คุณหมดเลยในเรื่องของ ตัวเงิน เรื่องของรถ เรื่องของบ้าน เรื่องของที่ดิน เรื่องของธุรกิจส่วนตัวของคุณ เขา อภัยให้คุณ เขาอภัยให้คุณนี่น่าเห็นเป็นแบบนั้น เขาอภัยให้คุณนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยอะ เขายอมรับอภัยให้คุณเพราะว่า เขาเห็นความตั้งใจของคุณ ถ้าในกรณีที่บางคนไหว้ด้วยความฝืนใจ ไม่ได้เต็มใจอยากจะไหว้ ประมาณเนี้ย ผล ที่ จะแสดงออกมาให้คุณต้องเจอจะเป็นแบบไหน ผลที่จะได้รับถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกแบบมันไม่เต็มใจ มันอึดอัด มันอึดอัดต้องทำ ผลที่คุณจะได้รับที่น่าเห็นก็คือ หลักเลยเรื่องของบริวาร งานที่คุณทำ ธุรกิจที่คุณทำ จากที่เคยเป็นที่หนึ่ง จากที่เคยแบบ ดีมาตลอด แม้กระทั่งเรื่องของบริวาร บริวารจะดื้อกับคุณ บริวารจะไม่ค่อยเชื่อฟังคุณ งานที่คุณทำเป็นที่หนึ่งมาตลอด คุณจะไม่เป็นเบอร์หนึ่งอีกแล้ว อันนี้คือผลกระทบ จากการที่คุณ ไม่ไหว้ อันบางคนบอกว่าไม่ไหว้ ไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไร ไม่ไหว้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณไม่ไหว้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่บอกว่าไหว้แต่ ฝืนใจไหว้ คุณจะโดนผลกระทบแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไหว้คุณต้องทำด้วยความเต็มใจจริงๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากไหว้ก็คือไม่ต้องไหว้เลย ไม่ต้องแบบมาบังคับ ไม่ต้องฝืนใจตัวเองไหว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับตัวเองนะคะ หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรจากคุณกับคุณไหมว่าคุณทำดีหรือยัง คุณทำโอเคหรือยังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินมันแบบค่อนข้าง แรงพอสมควร กำลังมันเป็นกำลังอารมณ์เป็นแบบเหมือนกำลังจะแบบจะล่อยหลออยู่แล้ว กำลังจะ drop ลงอยู่แล้วเรื่องการเงินน่ะ พอหลังจากที่คุณไหว้เสร็จน่ะ การเงินของคุณจะดีขึ้น ที่นีน่าบอกเมื่อกี้การเงินของคุณดีขึ้น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยพรคุณยังไง ท่านต้องการบอกกล่าวอะไรกับคุณไหม ท่านบอกกล่าวคุณว่า หลังจากที่คุณไหว้เสร็จตั้งใจ คนที่คุณไปพูด ให้คำมั่นสัญญาเขา เขาก็ให้อภัยคุณแล้ว คุณจะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกแบบนี้ ให้คุณเปลี่ยนคำพูดของตัวเองด้วยการอย่าไปให้คำมั่นสัญญาใคร ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณอย่าให้คำมั่นสัญญาใคร มันจะได้ไม่ติดกรรมกับคนคนนั้น ท่านบอกมานะคะ ท่านบอกมาแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ติดกรรมกับคนเหล่านั้นว่าแบบให้คำมั่นสัญญาว่าอยากจะดูแลพวกเขา แต่พอสุดท้ายคุณไม่ดูแลอย่างที่คุณพูดน่ะ พอสุดท้ายคุณมีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตัวเอง แต่คุณไม่ได้รักษาคำพูดของตัวเอง อย่าไปรักษาคำพูด อย่าไปให้คำมั่นสัญญากับเขา เพราะมันจะแบบ เป็นผลกระทบกับคุณก็คือ จบ ชีวิตจะจบ แต่ถ้าคุณให้คำมั่นสัญญาและคุณทำได้ คุณจะเจอแต่กัลยาณมิตรท่านบอกมาแบบนี้นะคะ องค์พ่อรอห้าพระพิฆเนศพระแม่กาลี ท่านบอกมาแบบนี้ หลังจากที่คุณไหว้ คุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ท่านบอกมา โอเคนะคะ มันทำความดีแบบนี้เข้าไว้นะคะ นีน่าเองก็ พยายามที่จะแบบ นำ เรื่องราวที่คิดว่าจะช่วยกลุ่มที่คิดจะช่วยมีนได้ แบบไหนที่จะคิดว่าจะช่วยได้นี่มีน ช่วยมีนได้นีน่าก็จะช่วย เหมือนกับคลิปเนี้ยที่เป็นวิทยาทานให้นีน่าก็เต็มใจช่วยโอเคไหมนะคะ ก็ขอให้มีนโชคดีนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวนี้น่าจะทำคลิปอะไรใหม่ๆดีๆขึ้นมาให้กับพวกคุณนะคะ รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ